รักนั้นเป็นอย่างไร ในหัวใจใครรู้บ้าง หากไม่มีใครชี้ทาง คงอ้างว้างกว้างไกล
คุณพ่อเหอะค่ะ แล้วก็ดูแลลูกดีมากๆค่ะแบบเขาก็จะคอยเล่นกับลูกตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนเพิร์สตอนเช้าตื่นมาเขาก็จะมาหาลูกก่อน จริงๆอ่ะเขาเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะ คือตั้งแต่คบกันแล้วก็เริ่มแต่งงานเนี่ยค่ะ ใช่เขาก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็เขามีความแบบอบอุ่นมากขึ้นในแบบที่เราก็ไม่เคยเห็น แล้วพอมีลูกขึ้นมาเนี่ยเขาก็เป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆแบบอย่างที่เตยคาดไม่ถึงเลยอะค่ะ เขาก็จะเน้นแบบช่วงนี้กิจกรรมก็จะเป็นกีฬากับกลับบ้านมาเล่นกับลูกค่ะ เยอะนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนพี่โจ้อะแบบผ่อนงานลงเพื่อที่จะให้อยู่กับลูกมากขึ้น ใช่ แต่ก็ยังยังมีแบบว่าถ้าอะไรที่น่าสนใจเขาก็ยังรับอยู่ แต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่าเตยว่าเขาอยากอยู่กับลูกมากขึ้น เวลาไปต่างจังหวัดหรืออะไรเขาก็จะรู้สึกว่าเขาห่างลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงนี้ลูกกำลังน่ารักอะค่ะแล้วพอเราเห็นเขาอยู่กับลูกแล้วภาพนั้นตอนเช้าๆแล้วมันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นคนน่ารักมาก ๆ คนหนึ่งเลยแบบ อ่อนโยนแล้วก็เป็น moment ที่เขาแบบเตยอยู่กับลูกแล้วเราเราก็ใจฟูเนาะมันแบบเหมือนเตยแต่ว่าเป็นคนละแบบอะค่ะ เหมือน feel ประมาณว่าเราก็จะมีหน้าที่เลี้ยงลูกทั้งทั้งวันทั้งคืนเนาะเราก็จะทั้งตอนกลางคืนเราจะให้เข้าเต้าอะไรใด ๆ แต่ว่าแต่ว่าตอนเช้าหรือช่วงพี่โจ้เขาว่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเขาที่มีหน้าที่เล่น เหมือนเราอ่ะ จะเป็นหน้าที่ทำในบางหน้าหน้าที่ แต่ว่าเขาอะมักจะแบบมี feel เล่นกับลูกซะส่วนใหญ่ คือจริงๆอะเตยว่ามันพ่อกับแม่มันมีหน้าที่ต่างกัน คือเราอาจจะแบ่งกันว่าเออใครทำอะไรยังไงแต่ใครถนัดแบบไหนก็แบบนั้นได้เลยใช่อย่างพี่โจ้อะเขาก็ชอบแบบเขาอาจจะไม่ได้เก่งแบบทำเอ่อในส่วนของเอ่ออะไรอะเป็นเพิดหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเขาชอบอาบน้ำให้ลูกนะ ใช่เตยอาบน้ำให้ลูกน้อยกว่าพี่โจอีก ใช่พี่โจเขาจะแบบชอบอาบน้ำให้ลูกแล้วเขาก็จะชอบเห็นลูกแบบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คิดว่าน่าจะเป็นชายแบ่งสัดส่วนให้ให้ให้พอดีพอดีใช่เพราะว่าเขาก็จะไม่อยากจะแบบใช่